สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันสันสนี มูลขุนทดทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพบกับอาจารย์กิติกรกีรติเลขาซึ่งเป็นเกษตรกรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะคะโดยเฉพาะเลยในเรื่องของการนำควันไฟที่จะไล่แมลงในสวนมะม่วงงามเมืองย่าแห่งนี้นะคะแล้วก็อาจารย์ยินดีที่จะเผยแพร่ความรู้เรื่องนี้ผ่านทางรักบ้านเกิดด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปรู้จักกับอาจารย์กิติกรกันเลยนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเห็นอาจารย์บอกว่าใช้ควันไฟนี่แหละอ่ากำจัดหรือว่าขับไล่แมลงให้ออกจากสวนมะม่วงงามเมืองย่าแห่งนี้มีขั้นตอนหรือวิธีการทำยังไงบ้างคะอาจารย์
ง่ายๆครับก็คือหนึ่งเราใช้แกบนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แกบนี้สองส่วนนะ
ใช้แกลบสองส่วนนะคะ
ผสมขี้วัวหนึ่งส่วนฮะ
อ๋อมีขี้วัวด้วย
อ่าขี้วัวหนึ่งส่วนอย่าใช้ขี้วัวเยอะฮะ
ค่ะ
ใช้แค่ส่วนเดียว
ค่ะ
หนึ่งต่อสอง
ค่ะ
จากนั้นก็คลุกเคล้านะฮะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะฮะ
ผสมอย่างละหนึ่งส่วน
ผสมอย่างละหนึ่งส่วนคลุกเคล้า
ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะค่ะพอคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วยังไงต่อคะอาจารย์
จากนั้นก็นำนำเอาขี้ขี้วัวที่ผสมแกบแล้วใส่ลงไปนะฮะจุดไฟขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ
ค่ะ
เอาใส่ลงไปเลยครับ
อ่าใส่ลงไปในกองไฟเลยนะคะ
ในกองไฟเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เกิดควัน
อืมค่ะ
นะ
แล้วทำไมต้องใส่ขี้วัวด้วยคะอาจารย์
เนื่องจากว่าขี้วัวจะไปไปเบรกไม่ให้ไม่ให้แกบเนี่ยไหม้เร็วนะไหม้เร็วก็จะเป็นควันติดกันทั้งคืนควันที่ได้ก็จะไปกระตุ้นให้มะม่วงเนี่ยติดดอกออกผลทั้งปี
ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
นะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังไล่แมลงไม่ให้มารบกวนมะม่วงเรา
อ๋ออันนี้
นะฮะมากัดกินใบมะม่วง
ค่ะอุ๊ยเป็นขั้นตอนที่ง่ายๆเลยนะคะอาจารย์มองดูแล้วเนี่ยอ่าพี่น้องเกษตรกรเองก็สามารถที่จะทำได้นะคะแค่นำแกลบหนึ่งส่วนแล้วก็อ่า
ครับ ขี้วัว
ขี้วัวอีกหนึ่งส่วนแล้วก็เอาไปใส่กองไฟจากนั้นก็จะเป็นควันอย่างที่เห็นได้นะคะก็จะสามารถขับไล่แมลงออกจากสวนได้นะคะวันนี้นะคะทีมงานรักบ้านเกิด
ครับ
ดอท คอม ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามเรื่องราวข้อมูลด้านการเกษตรได้ที่อ่ารักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ